และนี่ก็คือปลาอินทรีว่ายผ่านหัวผม แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกนะ ส่วนนี้ก็เป็นปลากุศลาตัวใหญ่นะครับ มาเป็นฝูงเลยนะ แล้วผมยิงนัดเดียวได้ถึง2ตัวโคตรเทพอะทุกคนครับ และนี่ก็คือผลงานของผมนะครับ นี่ยกมาทีแรก ยกมาทีที่2นะครับและส่วนนี้ก็เป็นน้องผลงานของน้องพัดนะครับเป็นกองเลยเว้ยปลากุศลาทั้งนั้นเลยนะครับปลาแพงนะหลังจากที่เราได้ปลากันเยอะแล้วเราก็ได้แบ่งให้กับชาวประมงแถวนั้นด้วยนะครับและนี่ก็น้องพีขนปลาขึ้นรถนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ
อันนี้เบานะ
และผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นะครับ และส่วนที่นอนอยู่นี่ก็เป็นน้องพีนะครับ น้องพีเมื่อคืนก็หนักไปนิดนึงนะครับทำให้นอนสลบอยู่นะนี่น้ำก็ใสมากเลยนะครับใสเหมือนชาเขียวเลยนะเราก็เดินทางเข้าหมายนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ จนได้มาถึงหมายนะ ตอนนี้เราก็ถึงหมายไปที่เรียบร้อยน้ำเท่าไหร่วะเนาะ33 เมตร พี่น้ำแค่33 เมตรเองว่ะโคตรตื้นอะ ชิวจัดดำมานี่
น้ำ
มาถึงแล้วพวกเราก็ได้เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ที่จะลงน้ำนะครับ
ตรงนี้
อันนี้เป็นฟิน
เปลี่ยนฟุตใหม่
BlackTech นะครับที่สปอนเซอร์ให้ผมมาใช้นะครับ
เป็นอะไรวะ ใส่ได้ไหมเนี่ย
ผมก็ได้ส่งไปเปลี่ยนฟุตใหม่นะครับ ฟุตเก่าเป็นฟุตของพาชอตนะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นฟุตของ C4 ลองใช้ดูนะว่ามันจะใช้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
ใส่ไม่สปอร์ตดีเลย
อันเก่ามันรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับ
โอ้
ผมก็เลยเปลี่ยนมาลองเป็นฟุตของ C4 ดูนะครับ ก็จากที่ลองใช้หลายครั้งนะครับ ก็รู้สึกว่ามันว่ายดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
มันจะเหยื่อไปแล้ว
ถ้าหากใครสนใจฟิน BlackTech ที่เราสามารถเลือกฟุตเป็นฟุตพาชอตหรือว่าเป็นฟุต C4 ได้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์ไปสอบถามนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็ 22,500 บาทเองนะ ตัดภาพมาในคลิปนะครับ ตอนนี้ผมได้ดำลงมาครั้งที่2นะครับ ผมก็ลงได้ไปเจอกับฝูงปลาสากเหลืองนะครับ แต่ผมพยายามหาปลาอื่นที่ไม่ใช่ปลาสากเหลืองอยู่นะ ผมไม่อยากยิงปลาสากนะครับ ผมก็ได้มองหาปลาอังเกยปลาเก๋าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็หาไม่เจอนะครับ มันหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ ผมก็ตัดสินใจที่จะยิงปลาสากแทนนะครับ ตัวไหนเป็นผู้โชคร้ายกันนะ ตัวนี้แหละโดน เล็ง ยำกระหม่อมเรียบร้อยครับ ตัวนี้นิ่งเลยนะ และปลาสากตัวนี้ก็เป็นปลาแต้มแรกของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ ผมยิงเสร็จแล้วผมก็ได้รีบดึงขึ้นมาผิวน้ำนะดีนะครับ ตัวนี้มัน ยิงแล้วนิ่งนะครับทำให้มันไม่ว่ายหนีไปหรือว่าว่ายดึงไปนะครับขี้เกียจดึงพอดีเลยไม่มีแรงที่จะดึงนะครับ ใช้พลังงานไปกับการ ดื่มเครื่องดื่มไปมากเกินไปนะครับและนี่ก็ให้น้องพัดดึงปลาขึ้นไปให้นะครับ ส่งให้น้องพัดไป
เหยื่อทำการแล้ว เอาของจากเหยื่อไป สาวเชือกมาแล้ว เหยื่ออัตโนมัติ
ปลดปลาสากตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ผมได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็ได้เจอกับปลาอินทรีนะครับ หลายตัวแล้วนะ แล้วก็เป็นปลาโอดำเต็มน้ำเลยนะครับ ผมก็ได้เลือกยิงปลาอินทรีน้อยไปนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ไม่พลาดนะ ทุกคนคิดว่าปลาอินทรีตัวนี้น้ำหนักกี่กิโลกรัมครับ ทุกคนก็คิดในใจไว้นะ เดี๋ยวตอนถึงผิวน้ำก็น่าจะมองออกนะครับ ว่ามันน้ำหนักประมาณกี่กิโลนะ ค่อยๆดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ยิงเข้ากระดูกพอดีนะทำให้มันวิ่งไม่ไปนะครับ มองไป คุณทุกคนคิดว่าตัวแค่นี้ประมาณกี่กิโลกรัมครับสำหรับตัวผมคิดว่าน่าจะสัก 8-9 ขีดนะเรียกปลาอินทรีไม่ได้ครับเนี่ยมันคาบขวดนมอยู่เลยน่าจะเรียกว่าปลาซาบะแทนแล้วกันและนี่ก็คือน้องพีนะครับผมเห็นน้องพีดำแล้วผมแบบอดเป็นห่วงไม่ได้เว้ยต้องรีบมาดำใกล้ๆมันนะสงสารมันนะเว้ยกลัวมันจะตายไม่ใช่อะไรกลัวมันจะตายนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนมัน
อาการเป็นยังไง
เป็นก็อดซิลล่าครับมันคำรามเก่งนะเมื่อคืนน้องพีแบบคำรามแบบว่า และส่วนด้านหน้าผมตอนนี้นะครับก็เป็นฝูงปลาอินทรีนะครับเต็มน้ำเลยนะแต่เป็นไซส์ที่ยิงมาเมื่อกี้ไซส์ 8-9 ขีดโลนิดๆเนี่ยตัวมันเล็กเกินไปนะครับถึงมันจะเยอะก็จริงนะครับแต่มันก็ตัวเล็กเกินไปนะ ผมก็ได้พยายามมองหาเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะครับแต่ยังไงก็ไม่เจออยู่ดีนะ ด้านบนก็เป็นปลาโอดำนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นฝูงปลาสากเหลืองนะ ผมก็พยายามเลือกแล้วเลือกอีกนะครับแต่ก็ไม่เห็นเป้าหมายไหนที่มันน่ายิงสักเป้าหมายเลยนะ และพอก่อนผมจะขึ้นนะครับผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ายิงปลา โอดำขึ้นไปสักตัวแล้วกันนะตัวนี้ก็ไม่พลาดนะครับความแม่นระดับนี้มันโดนอยู่แล้วนะและนี่ก็คือปลาโอดำนะครับเป็นปลาแต้มที่3ของผมในวันนี้นะครับก็เป็นตัวโคตรเล็กเลยเว้ยตัวนิดเดียวเองนะ ต่อมานะครับผมก็ได้ลงมาอีกครั้งนึงแล้วนะลงมาตรงจุดหัวเรือนะครับหัวเรือที่เป็นซากเรือนะผมก็ได้มองหาปลาผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มองเห็นปลาอินทรีว่ายผ่านหัวผมมานะครับตัวนี้ เล็งกลางตัวเท่านั้นยิงเรียบร้อยครับตัวนี้เต็มๆเลยนะแล้วมันก็วิ่งพาไปนะครับผมก็พยายาม ดึงแล้วก็ปิดรอกเพื่อที่กระชากขึ้นมานะครับไม่อยากให้วิ่งไปไกลเกินไงเพราะว่าผมขี้เกียจหมุนรอกกลับนะครับมันเสียเวลานะมันใช้เวลานานในการหมุนรอกเข้านะครับแล้วผมดึงขึ้นมาแล้วมันก็หลุดเว้ยเสียดายมากเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปลาอินทรีไซส์น่าจะสักประมาณ2กิโลกว่านะครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะเป็นอินทรีแบบอินทรีไซส์แว้นไม่มีในตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มแบบหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดไอเนี่ยไอเชือกที่ตัวช่วยดึงยางนะครับมันบังตอนเล็งอ่ะผมก็ตัดทิ้งซะเลยนะครับนี่ไงตัดออกเรียบร้อย ยอดเยี่ยมเลยครับแบบนี้เล็งสบายขึ้นเยอะเลยนะและตอนนี้ผมก็จะขึ้นเรือย้ายหมายแล้วนะครับผมขี้เกียจปลดยางออกนะครับผมก็เลย ยิงออกแทนแล้วกันนะยิงปลาสากสักตัวนะครับก่อนจะขึ้นเรือนะ ยิงเสร็จแล้วผมก็ได้ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาบนเรือเลยนะครับแล้วก็สาวปลาขึ้นตรงข้างเรือเลยนะ อันนี้ก็เป็นหมายแรกนะครับหมายแรกก็เป็นหมายซากเรือ โคมแดงสีสวยนะ ยังสวย ยิงตาย และนี่ก็คือเป็นผลงานของน้องพัดนะครับที่น้องพัดลงไปยิงได้ขึ้นมานะแล้วตอนนี้พวกเราก็ได้ย้ายหมายนะครับไปหมายกองปะการังแท้น้ำตื้นกันบ้างดีกว่านะครับดำลึกและเหนื่อยกันแล้วนะ
ตอนนี้พวกเราก็ได้มา หมาย กองปะการังแท้นะครับ แต่ถ้าว่ามีเรือตกปลาอยู่นะเราก็เลยต้องย้ายไปที่อื่นดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับ แต่ถ้าว่ามีเรือตกปลาอีก เช่นเคยนะ เราก็ต้องทำไงดีพี่เบียร์
ย้าย
<laughs> ย้ายอีกรอบนั่นสินะ กำลังทำการเจรจา ขับเรือมาไกลนะครับ ก็เลยจะเจรจาโดยการขอลุงเขาดำปลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อเป็นการรบกวนเขาไงรบกวนเขาสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เราก็จะไปนะครับเพราะเรามาไกลมากมันจะเสียเที่ยวไม่ได้
คุณลุงครับ ผมขอพาน้องลงไปยิงปลาหน่อยนะตรงยอดกองหน่อยนะผมวิ่งมาไกลวิ่งมาจากโน่นปากน้ำเกรงใจลุงนะแต่ว่าไม่มีกองลงแล้วตรงนู้นก็มีลงขอลงสักครึ่งชั่วโมง ไม่ไหวน้ำมันแพงน้ำมันมา 5,000 แล้ว ขอบคุณนะครับ
หลังจากที่พวกเราเจรจากันเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้โดดลงน้ำไปเลยนะครับเตรียมตัวลงไปอย่างไวเลยนะ โอ้ลงมานะครับผมก็ได้เจอกับปลาอะไรวะเนี่ย ปลากุศลานะครับผมเห็นแต่อยู่ผิวน้ำเลยนะ ผมก็ได้ชี้ลงไปก่อนทีนึงแล้วผมก็ได้ดำลงไปนะครับ มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเลยครับว่าผมจะสามารถยิงปลาตัวนี้ได้หรือเปล่านะ ทุกคนมองเห็นปลาหรือยังครับด้านล่างนั้นกำลังว่ายอยู่ตัวดำๆตรงหน้าปืนเลยนะ นี่ผมก็ได้มองหาเป้าหมายอื่นด้วยนะครับในขณะที่ดำลงไปนะครับ นี่ก็เป็นปลากุศลาไซส์4กิโลกรัมนะครับเนี่ยตัวที่ผมเล็งอยู่เนี่ยส่วนด้านข้างนั้นก็น่าจะสัก2กิโลได้ละมั้ง นะครับผมก็เลือกเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะ เล็งเล็ง ไม่ให้ยิง ผมก็รอมันนิ่งนะครับถึงจะยิงนะครับพยายามยิงหัวนะครับเพื่อที่จะได้แผลสวยๆนะ นิ่งแล้วนะครับผมก็ค่อยๆเล็ง เล็งหัวเหนียวไกล ย่ำกับหม่อมเรียบร้อยครับยิงโดนท้องยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วมันก็หลุดไปเว้ยมันโคตรเสียดายเลยนะแต่ก็ปลาตัวนี้ก็ยังไงก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับน้องพัดว่ายไปเจอแล้วก็น้องพัดได้ทำการยิงขึ้นมาด้วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้แหมยอมให้จับแต่แรกก็จบนะไม่ต้องไปโดนน้องพัดไปย่ำอีกรอบนะครับตอนนี้ผมก็ได้เจอปลากุศลาดอีกตัวหนึ่งแล้วนะผมก็ได้ไหลลงมาค่อยๆไหลลงมาช้าๆเล็ง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวโลนิดๆนะ นี่ครับอยู่นิ่งๆแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนจิ้มเข้าหัวเรียบร้อยครับกองที่เรามาดำนี่ก็เป็นกองที่น้ำไม่ลึกนะครับยอดกองก็อยู่ที่ 13 ถึง 15 เมตรนะครับก็ไม่ลึกสำหรับพวกผมนะ ส่วนขอบกองด้านข้างก็มันจะไล่ระดับลงไป ลึกเรื่อยนะครับจนไปถึงเกือบ30 เมตรเลยนะ และนี่ก็คือปลากุศลาดน้อยแต้มแรกของผมในที่ลงหมายนี้นะครับและส่วนนี้ก็เป็นแต้มที่2นะครับผมถ่ายไม่ทันนะมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไซส์ประมาณ2กิโลกรัมนะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะครับผมก็ได้เจอปลากุศลาดอีกแล้วนะครับตัวนี้มันนอนอยู่นิ่งๆบนทรายเลยนะครับมองเห็นไหมครับ มันนิ่งเกินไปนะมันนอนอยู่ตรงหน้าปืนเลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยนะ ผมค่อยๆไหลไปช้าๆนะครับพยายามเล็งหัวอีกเช่นเคยนะครับแต่ถ้าว่ามันไม่ให้ผมยิงอีกแล้ว มันค่อยว่ายหนีไว้แต่ผมก็ พยายามเล็งตามนะครับ จากการคำนวณของผมแล้วนี่เล็งตรงหน้านะครับเล็งตรงปลายจมูกเพื่อกดไกเพื่อที่เข้าหัวมันดียิงตุ้มเข้าท้องอีกแล้วนะครับ เป็นการยิงที่คำนวณที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับจริงๆกะว่าจะยิงหัวเพื่อที่จะให้แผลสวยๆแต่ยิงแต่ละทีนี่แบบโอ้โหแผลเวอะหวะไปหมดเลยนะ และปลาตัวนี้ก็เป็นปลาแต้มที่3ของผมนะครับก็เป็นปลากุศลาดไซส์4กิโลกรัมนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วผมได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้เจอกับปลากุศลาดอีกแล้วนะปลากุศลาดกองใหม่ๆที่มันลงนี่มันดีซะเหลือเกินนะครับมีปลากุศลาดเยอะเลยนะดำลงมาผมก็เห็นอยู่2ตัวนะครับทุกคนเห็นไหมครับตรงหน้าปืนตัวสีดำตัวหนึ่งนะแล้วก็เป็นตัวที่อยู่ทางซ้ายมือตัวหนึ่งนะครับมันไม่ค่อยว่ายขึ้นมานะครับก็เป็นตัวที่ขนาดพอๆกันเลยนะครับแต่ผมเลือกยิงตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันอยู่นิ่งกว่าไงยิงง่ายกว่าผมพยายามให้มันถอยออกไปให้มันพ้นก้อนหินไปนะครับเพื่อที่จะยิงให้ไม่โดนหินนะ แล้วทำการยิงเรียบร้อยครับตัวนี้ไม่พลาดนะแล้วก็มีตัวใหญ่ว่ายออกไปจากใต้ก้อนหินก้อนนี้นะทุกคนจำไอ้ตัวแรกที่ผมยิงหลุดไปได้ไหมครับไอเนี่ยตัวใหญ่ที่วิ่งออกไปเมื่อกี้คือตัวเดียวกันเว้ยเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนมันวิ่งออกไปอ่ะมันมีแผลฉีกที่ท้องอยู่นะครับนี่นะครับนี่ก็คือปลาแต้มที่4ของผมนะครับนี่ก็ยิงไปปืนพันปลายด้วยยังดีที่ได้ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไซส์ประมาณ2กิโลกรัมนะครับก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่อยู่ดีแล้วนะตอนนี้น้องพีก็ได้ยิงปลาเก๋าเสือนะครับแล้วได้ว่ายขึ้นผิวน้ำนะส่วนผมในวันนี้ก็ว่ายประกบน้องพีเกือบทั้งวันเลยนะครับเนื่องจากว่ากลัวน้องพีสู่ขีดนะโล่งใจนะครับนึกว่ามันจะน็อกสกลางน้ำเหมือนรอบก่อนนะและนี่ก็คือปลาเก๋าเสือที่น้องพียิงเมื่อกี้นะครับผมลงไปปลดให้เป็นสิบๆรอบเลยนะมันติดหินไม่โคตร โคตรโคตรแน่นอะมันออกอย่างยากอะแล้วน้องพีก็ได้เอาปืนผมไปลองยิงนะครับน้องพีก็ได้ยิงปลาอินทรีไม่เรียกอินทรีไม่ได้ครับเรียกว่าปลาซาบะแทนแล้วกันน้องพีก็เอาปืนไปยิงปลาซาบะได้1ตัวนะครับเนี่ยตัวโคตรเล็กเลยเว้ยแล้วผมก็ได้ดำลงมาตรงที่น้องพีว่ายขึ้นมาเลยนะครับมาดูนะว่าครั้งนี้ผมจะเจอปลาอะไรนะครับตอนนี้ผมก็ได้สลับปืนกับน้องพีใช้นะก็ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นปืน พิกัสโซ อะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ นี่นะครับผมก็ได้เจอกับปลา อะไรวะเนี่ยปลากุศลาตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไซส์4กิโลกรัมเลยนะ แต่ผมพยายามไปยิงใกล้ๆนะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้มันไม่ค่อยมีความแรงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยิงนะครับเพราะว่ากลัวมันจะยิงไม่เข้าจุดนะกลัวแผลมันจะฉีกเปล่าๆนะครับก็เลยปล่อยมันไปนะต่อมานะครับผมก็ได้ไปเจอกับปลากุศลาดอีกตัวหนึ่งแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับไซส์ก็2กิโลกว่านะ ผมก็ได้เล็ง ลองยิงระยะไกลดูนะครับว่าปืนกระบอกนี้มันจะยิงได้สักแค่ไหนนะครับลองยิงปุ๊บแล้วมันโดนด้วย <laughs> โดนแบบได้ไงก็ไม่รู้อะยิงอย่างไกลนะครับเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ก็ได้แบบงงๆเลยนะครับแต่ก็แผลใหญ่นิดนึงนะครับยิงเข้าตรงหางมานะ และปลากุศลาตัวนี้ก็เป็นปลาแต้มที่เท่าไหร่ของผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลืมไปแล้วนะขี้เกียจไล่กลับไปดูแล้วแหละนี่นะครับเป็นตัวไซส์สวยนะนี่ก็คือมันกินปลาเหลืองญี่ปุ่นไปนะครับเนี่ยมันสำลักออกมานะ นี่ครับตัวใหญ่ไหมตัวสวยเลยนะครับนี่นะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ยิงปลากุศลาใต้ก้อนหินนะครับแต่ผมยิงนัดเดียวได้ถึง2ตัวแล้วเว้ยโคตรเทพอ่ะเนี่ยผมยิงแล้วผมก็ได้ร้อยกลับได้ร้อยไปในเชือกเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวมันหลุดไงทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับผมพยายามเต็มที่นะเพื่อที่จะให้ได้ช็อตที่สวยๆนะครับแต่มันไม่ทันจริงๆอ่ะน้ำก็ลึกด้วยนะครับลงไปขึ้นมานี่ก็จะตายแล้วนะ ขึ้นมาโล่งตรงนี้ก็เป็นความลึก16เมตรเลยนะตรงเนี้ย นี่นะครับและนี่เป็นปลากุศลาดแบบ one shot double kill นะครับนี่ ก็เป็นไซส์ ตัวที่ยิงตัวแรกนั่นก็ไซส์3กิโลหรือว่า4โลนะตัวใหญ่เลยนะ ไซส์เกือบ4กิโลกรัมเลยนะครับตัวแรกส่วนตัวที่2ก็เป็นไซส์2กิโลกรัมนะผมยิงปลา2ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ว่ายขึ้นเรือเลยนะครับเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่ไปแล้วนะ แล้วก็รบกวนน้าๆที่เขาตกปลาตรงนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับก็เลยทำการขึ้นเลยซะดีกว่าครับดำเกือบชั่วโมงนะครับดำไม่นานนะ อันนี้ก็คือผลงานที่ผมยิงได้เมื่อกี้เลยนะครับ นี่เป็นผลงานที่อยู่ตรงเชือกผมเองนะ และนี่น้องพีก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็ยิงมาอีกตัวนึงนะก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับ4กิโลกว่าเลยนะตัวอย่างใหญ่เลย เรามาดูผลงานของน้องพัดกันบ้างดีกว่านะครับนี่นะครับยกทีแรกขึ้นมาตูมกี่ตัววะเนี่ย1
เบาใช่ไหมนะอันนี้เบานะ
2 3 4 5 6 20 ตัวนะครับมันอย่างตึง และส่วนนี้ก็คือผลงานทั้งหมดที่พวกเราลงกันหมายนี้นะครับก็ได้กันไปหลายตัวเลยนะเนี่ย10 กว่าตัวเลยนะครับ
นี่ครับผลงานของเหยื่อเป็น3 ตัวนะครับ สามารถ เข้าช่องไปลองได้นะครับ
ก็ใช้เวลาดำก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วพวกเราก็ได้เลือกปลา1ตัวนะครับเพื่อที่จะให้น้าๆที่เขาตกปลาตรงนี้นะครับพอรบกวนเขามาพอสมควรเลยนะตัวนี้ก็เป็นปลากุศลาตัวที่ผมยิงขาดไปตอนแรกที่ขาดไปตอนแรกแล้วน้องพัดไปตามเจอมานะครับ
การลองหน้าตั้งดีกว่า เอาไปให้ลุง ที่เขาตกปลาตรงนี้นะครับ
แล้วน้องพัดก็ได้ทำการโยนไปให้น้าเขานะครับไปเทียบข้างไม่ได้นะครับกลัวเรือมันจะกระแทกกันแรงนะเรียบร้อยครับตัวนี้ก็น้าเขาก็ได้เอาไป กันเมียด่าได้อยู่นะตอนนี้พวกเราก็ได้กลับมาหมายแรกที่มีคนตกปลาอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนตกปลาแล้วนะพวกเราก็ได้ลงมา กันนะครับดำได้ไม่นานนะครับผมก็ได้ไปเจอกับปลาสละนะครับผมอยากยิงปลาสละไปทำโครงกระดูกอะเอาทำโครงกระดูกเล่นเงี้ย แต่ผมมองไปเห็นปลาโฉมงามด้านหลังไว้เนี่ยซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็เลือกที่จะยิงปลาโฉมงามตัวใหญ่แทนอยู่แล้วนะว่ายมา2ตัวช้าๆเรียบร้อยครับ ไม่พลาดนะครับความไม่ต้องความแม่นหรอกใครก็ยิงโดนนะครับว่ายมาช้าๆนิ่งๆแบบนี้นะ ผมได้ดึงปลาขึ้นมานะครับแล้วผมก็ได้มองไปเห็นว่ามันมีอีกตัวนึงที่มันตามมามันตามคู่มันอยู่เว้ย ผมก็ได้เรียกน้องพีมานะครับเพื่อที่จะให้น้องพีมาย่ำกระหม่อมมันนะ
เฮ้ย อีกตัวตอมอยู่ อีกตัวตอมอยู่ลงไปยิง
ตอนนี้น้องพีก็ได้มาถึงแล้วนะครับมาดูนะครับว่าน้องพีจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ น้องพียิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับว่าน้องพีจะได้หรือเปล่านะ
จบกัน
ซึ่งมันแน่นอนอยู่นะครับน้องพียิงไม่โดนนะ และนี่ก็คือปลาโฉมงามไซส์ใหญ่นะครับเป็นปลาแต้มสุดท้ายของพวกเราในวันนี้กันเลยนะครับและตอนนี้น้องพีทำอะไรวะเนี่ยน้องพีได้ไปเจอกับคันเบ็ดตกปลานะครับเป็นคันเบ็ดตกปลายุคจุลศิกนะครับแม่งสนิมแดงทั้งอันแล้วอะ หลังจากที่พวกเราลงหมายเมื่อกี้นะครับก็ได้ปลาโฉมงามแค่ตัวเดียวนั่นแหละครับพวกเรา3คนนะดำก็น่าจะสัก20นาทีได้นะครับไม่ได้ปลากันเลยนะครับพวกเราก็ได้ทำการกลับฝั่งกันดีกว่านะครับใช้เวลาเดินทางกลับฝั่งก็นานพอสมควรนะกว่าจะถึงฝั่งก็2ชั่วโมงได้นะครับไม่ใช่2นี่วิ่งมาจาก ปากน้ำหลังสวนก็โอ้3 ชั่วโมงเลยนะครับพอพวกเรามาถึงฝั่งแล้วนะครับ พวกเราก็ได้ทำการขนปลาขึ้นรถนะครับ ก็เรียงปลาใส่ปลาให้เรียบร้อยนะ และส่วนคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนมีอะไรสงสัย หรือว่ามีอะไรอยากจะถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบคลิปของพวกเราก็ระวังโดนนภัสตอกแล้วกัน